สวัสดีครับ วันนี้จะให้ชมพระปิดตา อีกองค์หนึ่งครับ แต่เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะฮะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัด นี่ครับด้านหน้า รูปร่างลักษณะเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ด้านข้างฮะ ข้างซ้าย นี่ด้านหลังฮะ นี่ด้านขวาขององค์พระท่านนะเป็นพระปิดตาเมฆพัดที่มีประกบฮะ มีประกบ นี่เห็นด้านบนฮะจะเป็นรู นี่ด้านล่างฮะนี่ฮะ ครับอ้าวเดี๋ยวดู ลงกล้องให้ดู นี่ครับ เป็นพระปิดตาเมฆพัดที่เก่านะเนื้อเก่าเดี๋ยวโทษขอโทษทีนะเดี๋ยวขอโทษ เนี่ยเนื้อเก่าจะมีรอยจานฮะเนี่ยรอยจานเห็นชัดเจนฮะ จะมีรอยจานเห็นชัดเจนฮะ ครับครับนั่นเห็นรอยจานท่านนะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่ปล้องหรือหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดินนะฮะ นะฮะมีรอยจานนะด้านหน้านะฮะ เนื้อจะซีดซีดนะฮะจะออกซีดซีดนี่ดูด้านหลังบางด้านหลังก็มีรอยจานนะ จานทั้งหน้าทั้งหลังนะเนี่ยฮะ รอยจานชัดเจนทั้งหน้าทั้งหลังหลังก็จะสึกไปหน่อย ฮะ เนี่ยก็จะมีรอยเหี่ยวรอยย่นนะฮะ รอยจานตรงนี้ก็มีนะนี่ฮะ จะมีรอยเหี่ยวรอยย่นนะฮะเนี่ยฮะ ครับ นี่ครับฮะ เจ้าของเดิมเขาบอกของหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดิน ผมก็ได้มา ได้มานานแล้วเหมือนกัน ก็เก็บไว้ ซื้อมาหลายตังค์ซื้อมาหลายบาทเหมือนกันองค์นี้ ขนาดแบ่งปันนะแบ่งปันยังซื้อมาหลายตังค์ นี่ฮะ แต่ก็จะมีรอยลานซะหน่อยก็เป็นธรรมชาตินะของพระเนื้อเมฆพัดที่เก่า ก็จะมีรอยลานเนี่ยรอยลานจะเห็นได้ชัดนะฮะ นี่ฮะ เนื้อจะออกเก่า ในซอกนะฮะมันจะมีรอยย่นรอยเหี่ยวรอยย่นเหมือนกันนะเนื้อเมฆพัดมันถ้าเก่าก็จะเป็นอย่างเนี้ย เนี่ยฮะ จะรอยจะซีดซีดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมมันจะเป็นไอ้นี่เป็นเงาสะท้อนแล้วนะ เนี่ยฮะจะซีดซีดนะฮะ ลักษณะจะซีด ผิวฮะ นี่ฮะซีดดูกันชัดๆ มันรอยเงาสะท้อนซะหน่อย เนี่ย รอยย่นรอยเหี่ยวรอยอะไรต่างๆก็เห็นชัดเนี่ย เนี่ยฮะ หลวงพ่อปล้องวัดหลุมดินครับเจ้าของเดิมเพราะว่าอย่างนั้นนะ แต่ผมก็เชื่อว่าเป็นหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดินแน่นอน เขาบอกว่าเป็นเบญจภาคี พระปิตาเนื้อเมฆพัด เนี่ยท่านเป็นพระที่เก่งมากนะฮะหลวงพ่อปล้องวัดหลุมดิน ก็มีหลวงพ่อดีวัดบันยางอะไรเนี่ย หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เนี่ยฮะ เนี่ย เป็นพระปิตาที่ เก่านะดูเนื้อนะฮะย่นเลยนะ เหี่ยวย่นนะฮะ นี่นะฮะรอยจานที่หัวเข่าทั้งสองข้างฮะที่แขนที่หัว ที่ข้อศอกที่แขนที่มือ เนี่ยฮะ จะเห็นชัดเจนครับ นี่ฮะนิ้วข้างล่าง ที่ปิดข้างล่างท่านฮะ นิ้วชัดเจนฮะในเช้าชัดเจนครับ เดี๋ยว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 โอ้หายไปไหนซะแล้ว โอเค นี่ฮะ ดูอีกทีนะครับ ดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ดูกันจะจะฮะ เนื้อชัดๆ เดี๋ยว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  อืมอย่างนี้มั้ง นี่ฮะ โอเคครับคลิปนี้ ให้ดูเท่านี้ก่อนรอบหน้าอาจจะเอาหลวงพ่อดีวัดบ้านยางมา ให้ชมกันโอเคครับสวัสดีครับ